อภิวาทกับต่อ อัญชลี วันทา อภิวาท หลังจากกราบพระเรียบร้อยแล้ว นั่งท่าปกติ ลำดับขั้นตอนต่อไปนะ จะเป็นการสมาทาน ศีล ศีลแปลว่าอะไร ที่เราพูดกันจนชินปากอะ คนนี้ไม่มีศีล คนนั้นมีศีล รักษาศีล ผิดศีล แล้วศีลตัวนี้มันคืออะไร แปลคำแปล ทางอรรถะ พยัญชนะ ความหมายอะ มีใครทราบไหม ศีลแปลว่าอะไร ศีลแปลว่าปกติ ชัดเลยปกตินะ คนผิดศีลคือคนผิดปกติ คือคนเพี้ยนนะนะ นั่นแหละ ศีลแปลว่าปกตินะ ปกติกาย ปกติใจ ปกติวาจา คือการรักษาศีล คือคือคือการรักษาธรรมชาติเลย รักษาความปกติทางกายวาจา